สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 ครับผมนายสุทธิชลีวันนี้พ่อแม่พี่น้องจะได้เจอกับลักษณะของปริมังมาเลยกันเลยครับ จากแผนที่ตัวอากาศพิพื้นครับเห็นได้ว่าครับมีลมมรสุมนะครับผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ตัว L ที่อยู่ข้างล่างประเทศจีนครับนั่นคือย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่อยู่ทางตอนล่างของประเทศจีนครับ มาเลยมีกันบ้างครับจากภาคใต้ดาวเทียมครับเช่นเดียวกันครับมีเมฆค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันนะครับแล้วถ้าบริเวณไหนเป็นฝนบ้างมาเลยเลยตัวฝนครับของชุมพรนะครับเราเจอกลุ่มฝนเล็กน้อยที่ปานกลางครับอยู่บริเวณอ่าวไทยแล้วก็อันดามันด้วยนะครับผมพี่น้องครับ มาเลยของสทิงปลากันบ้างครับเป็นคนฝนกลุ่มใหญ่เลยนะครับอยู่กระจายเลยนะครับทั้งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยนะครับส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยก็จะผัดข้าว ตรังสตูลกระบี่นะครับส่วน อ่าวไทยนะครับก็จะมีฝนอยู่บริเวณนครนะครับ มาเลยอุณหภูมิสูงสุดกันมั่งครับ เรียกว่าครับวัดได้ 34.5 องศาเซลเซียสครับที่สนามบินนครศรีธรรมราชครับแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้ครับวัดได้ 22.6 องศาเซลเซียสครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็อีกทีครับเป็นอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีด้วยครับ มาเลยรายงานปริมาณน้ำฝนของสถานีกันบ้างครับที่วัดได้ที่7ว่าชาเรียกว่าจนถึงที่7ว่าชาวันนี้ครับเยอะสุดนะครับ 74.4 มิลลิเมตรครับที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ มาเลยพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่เลยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 31 ถึง 33 องศาเซลเซียสครับ มาเลขคือลมบริเวณอ่าวไทยกันบ้างครับช่วงนี้ครับก็จะเป็นลมตอนตกเฉียงใต้ครับความเร็วก็จะอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับห่างฝั่งทะเลครับก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรเลยนะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเนี่ยเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ มาเลยขานไม้สภาวะอากาศในช่วง7วันข้างหน้ากันบ้างครับตั้งแต่วันนี้นะครับ9กันยายนไปจนถึงวันที่15 กันยายน 2568ครับภาคใต้ฝั่งตอนออกตอนบนเนี่ยในช่วงนี้นะครับก็จะมีฝนอยู่ร้อยละ60ของพื้นที่นะครับมาได้ทางตอนล่างกันบ้างนะครับ ช่วง7วันนี้นะครับก็จะมีฝนอยู่ร้อยละ40ถึง60ของพื้นที่เลยครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตอนออกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทีมงานและผลิตข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังกันพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน